เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ทำเลดีเป็นบ้านสวนเนื้อที่เกือบ1ไร่เลย368 ตารางวา ติดถนนดำครับเดินทางสะดวก บ้านหลังใหญ่2หลังติดกันครับหลังใหญ่2หลังติดกันเลยนะครับแล้วก็มีพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งด้านหน้าบ้านนะครับเป็นลานกว้างนะครับกิจกรรมต่างๆได้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นสวนร่มรื่น เอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ทานได้สบายๆอยู่ในแหล่งชุมชน ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับหลังนี้ ห่างจากแม่น้ำ200 เมตรเท่านั้นเอง บรรยากาศดีครับเย็นสบาย ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับเดินทางสะดวกท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีบ้านทำเลดีเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ พื้นที่ว่างๆนะครับเจ้าของก็ปลูกพืชผักสวนครัวให้เรียบร้อย ใต้เงาร่มไผ่ครับเย็นสบายดินดีน้ำดีพิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจนัดชมที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ตัวบ้านก็สภาพดีนะครับบวกพื้นที่กว้างๆ368 ตารางวาเปิดขายในราคา 1,500,000 บาทครับ ภายในเป็นบ้านหลังใหญ่2หลังปลูกติดกันไว้นะครับ พื้นที่ด้านหลังไว้ทำครัวลานซักล้าง สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ